ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารจากช่องลักยิ้มนะคะ
เอ้ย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 
สิบสามสิบสามเหลืออีกเจ็ดอีกเจ็ดสิบสี่สิบสี่เหลืออีกหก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 อีก
โอ้ย
เออ หนึ่ง เดี๋ยวนะคะเลย
ก็โชว์
เอ้ยบ้าช่วยด้วยสิบหก เลขสี่ สิบหกอ่ะ สิบหก สิบหกสิบหกอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับหนูอ่านชื่อพี่ไม่ทัน
พ่อเจ๊จาก
ขออภัยนะคะ
เจ๊จากสวีเดนนะส่งรางวัลมาให้นะพ่อ สวีเดนเลยพ่อมันมาไกลเลือกแค่นี้
โอ้ ไม่ใช่มันตก
เฮ้ยสิบสิบสิบแปด
ให้กันละวะ
เหลืออีกสอง สิบแปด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 แล้วสิบแปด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 อีกสองอีกสองอีกสองแล้วปิดอีกสองครบ challenge อีกสองแล้วปิดอีกสองอีกสองอีกสองครบ challenge อีกสอง
เดี๋ยวนี้เต้นท่านี้ดู
แล้วมาให้เพราะของพี่หนูไม่มีทาง
มันทำดิ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ หนูทำไม่ได้
อะไรเนี่ย
ข้าวหลามพ่อกิน เฮ้ย
จะมองนาน มันเมียใครกัน
จัดแม่จัดแม่ เหลืออีกสอง สิบ หนึ่ง สิบแปดแล้วครับ
ร้องแล้ว
งามอร่อยนะอ่ะจ๋องแจ๋ง นี่ไอ้เหี้ย
สิบเก้า
พ่อ
ชอบยิ้ม
สิบเก้าแล้ว
ชอบ
สิบเก้าแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
อุ้ยขอบคุณครับ
แดงครับผม
ขอบคุณพี่เล็กครับ จูดีๆก็มากอด
อุ้ย
สิบเก้าแล้ว
เออมีมีแม่เขาเอามาฝาก
แจ๋วเลย
ไม่เราทำอะไรแล้วค่ะเบิกแล้วค่ะสิบเก้าแล้วค่ะแม่สิบเก้าเหลืออีกหนึ่ง
เจอหลวงพ่อเงินจอบเล็กจอบใหญ่เขาแล้วดิ
หนูเป็นไรเนี่ย หนูเป็นไรเนี่ย
โนะที่เราได้เหรอ
ตุงเราอะ
ไหนได้ไหนมาดูดิ
ไม่ใช่ที่เราที่เราได้เมื่อวานอ่ะ
ไม่
วัดอัมพง
อีกหนึ่งเท้าปิด
ตะวัน ขอบคุณพี่ตะวันครับ เจอสิบแดงแล้ว
ตอนนี้สิบเก้าเท้าแล้วครับ
แต่รุนแรงเก็บเถอะ
ใครจะปิดหน้า ใครจะเป็นคนปิดหน้าเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งใครจะปิดหน้า พี่หมวยไม่ทำตรงแล้วจะไปดูเขาแล้วเอ๊ะ ได้ได้เดี๋ยวทำตรงนี้แหละเดี๋ยวทำตรงนี้ ใครจะปิดหน้า
เหรอจ้ะ ขอบคุณครับ
ปิด
ตะวันมาก
ปิด ยี่สิบเท่าครบครับ
ต้องอะไรต้องนายก
ยี่สิบเท่าครบ challenge ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
อะไรเนี่ย
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ฮะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ